ครับ ตัวนี้คือ Ultrasonic sensor นะครับ เป็นของ Data Sensing ซึ่ง จะทำงานด้วยคลื่นเสียง การทำงานของมันเนี่ยก็คือจะดีกว่า Photo Sensor แล้วก็ Proximity แล้วก็ Capacitive เพราะจะได้ระยะทางในการตรวจจับที่ไกลกว่า และสีของชิ้นงาน พื้นผิวของชิ้นงาน ลักษณะของชิ้นงานจะไม่มีปัญหากับ Ultrasonic นะครับ ซึ่งตัวเซนเซอร์ตัวนี้นะครับของ Data Sensing เนี่ยราคาจะไม่แพงจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าๆนะครับ ทีนี้เรามาดูการตั้งค่านะครับ เมื่อเราเปิดไฟขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ จะมีการตั้งค่าก่อนก็คือ ไฟสีเขียวคือ ready ไฟสีส้มคือ on off นะครับ การตั้งค่าเนี่ยเราจะตั้งค่าจากระยะไกลก่อน แล้วก็ point ที่ 2 ก็คือ ระยะใกล้นะครับ ถ้าเกิดเราตั้งค่าเสร็จเนี่ยเซนเซอร์จะทำงานอยู่ที่จุดที่ 1 และจุดที่2นะครับ มันจะทำงานอยู่ระหว่างนี้ ส่วน ระยะอื่นที่เราไม่ได้ตั้งค่าเนี่ยเซนเซอร์จะไม่ทำงานเลย ซึ่งจะเหมาะกับการควบคุมระยะนะครับ โอเค จากนั้นผมจะทำการเซต เราจะมีสายสีขาวนะครับ ถ้าตัวเซนเซอร์เนี่ยเป็นแบบ PNP ให้เราเอาสายสีขาวเนี่ยมา test กับไฟบวกนะครับ 1 ครั้ง แล้วปล่อย LED จะกระพริบ นี่คือมัน learning ค่าของระยะไกลที่สุดแล้วนะครับ จากนั้นผมจะขยับมา อยู่ที่ประมาณ 5 เซน นะครับ และผมก็เอาสายสีขาว แตะกับไฟบวกนะครับ อีก 1 ครั้ง มันจะกระพริบถี่ๆนะครับ นี่คือ learning เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ลูกค้าดูครับ ผมขยับเข้ามาหาเซ็นเซอร์นิดนึงก็จะดับแล้ว แต่ถ้าเกิดเราถอยออกไปอยู่ใน range ที่เรา test ไว้ก็คือที่5เซนติเมตรถึงที่1เซนติเมตร เซนเซอร์ยังทำงานอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าหลุด range ออกไปเนี่ยเซนเซอร์ก็จะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมตั้งค่าก็คือ ระยะที่ต้องตรวจจับก็คืออยู่ที่ระยะ1เซนติเมตรจนถึง5เซนติเมตรเมื่อไหร่ที่หลุด5เซนติเมตรเซนเซอร์ก็จะไม่ทำงาน อันนี้คือคอนเซปต์ของ Ultrasonic Label เอ่อ Ultrasonic Sensor ครับ